เอาละค่ะ มาฝึกเขียนกันต่อเนาะโจทย์นี้นะคะไม่ทางการ เพราะว่าเขียนไปหาคนขายรถ Sie haben eine Anzeige gelesen นะคุณได้อ่านป้ายโฆษณาอันหนึ่ง แล้วก็ Jemand นะใครบางคน möchte ein Auto verkaufen ใครบางคนประกาศขายรถ Sie haben Interesse und wollen mehr Informationen คุณสนใจและต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ให้คุณเขียน an den นะ Verkäufer เขียนหาคนขาย 4 หัวข้อ Wo Sie die Anzeige gesehen haben นะคุณได้เห็นเนี่ยไอ้เจ้านะคะโฆษณาเนี่ยที่ไหน Warum Sie das Auto kaufen möchten ทำไมคุณถึงอยากซื้อรถ Fragen zum Auto นะ schon verkauft ขายไปยัง Farbe สีอะไร Alter รถนะมันกี่ปีแล้ว Preis ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ Wann ansehen นะคุณจะสามารถดูได้เมื่อไหร่ besichtigen นั่นเองนะคะ การเขียนในลักษณะนี้ไม่ได้เป็นทางการไม่ต้อง sehr geehrter และเราไม่รู้ว่าจะเขียนหาใครนะคะ jemand นะเป็น Guten Tag ไปนะคะหัวเรื่องไปก่อนสนใจ Interesse an Ihrem Auto Angebot สนใจรถของคุณจ้านะจ๊ะ Guten Tag ไปเลย Guten Tag นะเห็นที่ไหนก็สมมุติเอานะเห็นจากอินเทอร์เน็ตหรือเห็นจากหนังสือพิมพ์ Ich habe Ihre เหมือน Wohnung Anzeige นะ auf อันนี้จะเป็นตัวเล็กนะ ถ้าเป็นเว็บไซต์ก็ auf สมมุติครูสมมุติเป็นอะไรดี autoverkauf.de ตกตัว T เอา auf autoverkauf.de สมมุติแบบนี้นะแต่เนี้ยใครบอกจะเห็นหนังสือพิมพ์ก็ได้นะ เหมือนที่เราหา Wohnung อะนะหรือ in der อะไรใส่ทุ่งแล้วก็ใส่ชื่อหนังสือพิมพ์ไปครูใส่เป็น Schwaben ก็เป็น gesehen นะเราเห็นนะอาจจะเป็นเว็บไซต์หรือหนังสือพิมพ์นะคะ und bin sehr interessiert an dem Auto นะและฉันก็สนใจรถมากนะคะที่คุณขาย das Sie verkaufen เรียบร้อยนะเห็นที่ไหน แค่นี้เองนะคะฉันเห็นรถในเว็บไซต์นะคะหรือในหนังสือพิมพ์ และฉันสนใจมากนะ Warum ทำไมคุณถึงอยากซื้อรถนะก็บอกว่าฉันมองหารถ Ich suche Ein Auto ก็เพราะว่ารถฉันที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยมันเก่า Da mein derzeitiges Auto zu alt ist, zu alt zu alt ist, zu alt ist ก็เพราะว่ารถที่ฉันเนี่ยนะคะ derzeitiges นะศัพท์สูงนะศัพท์สูง B1 นะรถของฉันเนี่ยฉันมองหารถเพราะว่ารถของฉันเนี่ยมันเก่านะคะและ und Ihr นะ Angebot scheint genau das Richtige zu sein ก็คือและข้อเสนอของคุณเนี่ยโหมันตรงกับที่ฉันต้องการพอดีเลยนะ Ihr Angebot scheint genau scheint เนี่ยก็คือมาจากคำว่า scheinen คือเหมือนส่องแสงพระอาทิตย์แต่ว่ามันก็มีความหมายหนึ่งคือดูเหมือนนะคะseem เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะ genau das Richtige zu sein เรียบร้อยนะทีนี้ก็ถาม fragen นะคะ zum Auto นี่มันจะยาวนิดนึงเหมือนเดิมเลยขอข้อมูลเพิ่มเติมใช้คำว่าอะไร Konnten Sie mir bitte weitere นะหรือบอกว่า mehr ก็ได้ Information geben ใช่ไหมหา Wohnung ก็ถ้าขอข้อมูลเพิ่มเติมก็ประโยคนี้เหมือนกันนะคะหรือเนี่ยถามถึงรถนะคะอันนี้เราก็ต้องถาม 1 2 3 4 ข้อ schon verkauft ก็ทำเป็น bullet นะหา bullet ก่อนนะฮะ bullet รถยังอยู่ไหม Ist das Auto noch verfügbar ยังอยู่ไหมนะคะรถยังอยู่ไหม verfügbar นะ sub B1 นะแล้วอะไรอีกอะสีสีอะไรนะคะ Welche Farbe hat es มีสีอะไรนะคะอ๋อเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้แล้วกันนะทำไมอันนี้มันเคาะไม่รู้อ่ะได้ละรถมีสีอะไรแล้วก็ถามอายุเท่าไหร่วิ่งมากี่กิโล Wie alt ist das Auto und wie viel Kilometer hat es วิ่งมาเท่าไหร่ gefahren เรียบร้อยนะคะ รถสีอะไร แล้วก็วิ่งมากี่กิโล Wie alt ist das Auto und wie viel Kilometer hat es gefahren เนี่ย อ่ะต่อมา Preis ราคา ราคา Wie hoch ist der Preis จบนะคะ เรียบร้อย Punkt ที่ 3 Punkt สุดท้าย Wann ansehen ก็เหมือนอขอเข้าไปดู Wohnung เนี่ย Außerdem <laughs> Außerdem würde ich gerne das Auto besichtigen ไหมและฉันก็อยากที่จะดูรถนั่นเองนะคะ Wann wäre dies für Sie นะ möglich คุณสะดวกเมื่อไหร่นะคะเห็นไหมแค่นี้เองนะยังไม่จบ ฉันว่างวันไหนติดต่อฉันเบอร์ไหนอะไรได้ก็เหมือนเขียน Wohnung เลยนะคะ Ich habe am Wochenende Zeit. Sie können mich per ใส่โทรศัพท์แล้วกัน Per E-Mail เอาไปอีกอันเนี้ย per E-Mail oder telefonisch unter ลืมให้เบอร์ der Nummer จบแค่นี้เห็นไหมคะ ส่วนใหญ่อะอย่างที่ครูบอกไปอะมันก็วนๆเวียนๆอยู่ในนี้นะคะ หัวข้อนะคะแล้วก็ Vielen Dank im Voraus für Ihre Antwort แล้วก็อาจจะคุณจะลงเป็น viele Grüße ก็ได้นะหรือคุณจะลงเป็น mit freundlichen Grüßen ก็ได้ มันก็จะดูทางการนิดหนึ่งนะ แต่ครูว่าเอาเป็น viele Grüße แล้วก็ลงชื่อสมมุติครูบอกว่าเป็นชื่อโทมัส จบนะ แล้วก็มาอ่านทวนนิดหนึ่ง Wo เห็นไหม Ich habe Ihre Anzeige auf Punkt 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 de หรือ in der Zeitung Schwaben gesehen und bin sehr interessiert an dem Auto, das Sie verkaufen. และสนใจรถที่คุณขาย Ich suche ein Auto ทำไมนะคะ Da mein derzeitiges Auto zu alt ist und Ihr Angebot scheint genau das Richtige zu sein. แค่นี้เอง และข้อเสนอของคุณมันน่าสนใจนะตรงกับฉัน อันนี้ก็เอามาจากโจทย์นะคะให้ถาม Können Sie mir bitte weitere Informationen geben หรือ mehr ก็ได้ Ist das Auto noch verfügbar นะอันนี้ก็เป็น BI ถ้าคุณจะเขียนว่า Ist das Auto schon verkauft มันก็ได้นะ แต่มันก็จะเป็น A2 นะคะ แล้วก็ Welche Farbe hat es นะมีสีอะไร Wie alt ist das Auto und wie viel Kilometer hat es gefahren? Wie hoch ist der Preis? เรียบร้อย Außerdem würde ich gerne das Auto besichtigen. เห็นไหมฉันก็อยากจะดูรถนะ Wann wäre dies für Sie möglich? มันคุณสะดวกเมื่อไหร่ Ich habe am Wochenende Zeit. Sie können mich per E-Mail oder telefonisch unter der Nummer erreichen นะครูพูดเร็วนิดนึงเพราะอะไรก็เขียนกันมาไม่รู้กี่อันแล้วนะแล้วก็ขอบคุณนะล่วงหน้าที่คุณจะตอบจบนะคะอ่ะไปฝึกเขียนมา เดี๋ยวเราไปเจอกันในโจทย์ต่อไปจ้ะ